พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเปิดร้านอาหารที่ทำจากขยะกันนะทุกคน
เย้
เย้
ซึ่งแบบนี้นะคะผมก็เป็นแบบแมปแบบเนื้อเรื่องนะที่เราเคยเล่นในสร้างวงดนตรีนะแบบนั้นเลย
แต่ครั้งนี้ทำอาหารจากขยะเหรอเจ้ากบ
นั่นแหละนะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะเพบเข้ามา เอาล่ะเตรียมพร้อมดูเนื้อเรื่องโอ้โหดูนี่เชฟกอร์ดอนแรมซี่นะครับทุกคนรสชาติอาหารของคุณเช่นที่คุณได้รับมันมาจากโอ้โหแซนด์วิชโง่ๆครับบอก
นี่
คุณต้องการร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จแหละโชคดีนะฉันคาดว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บใน10 ปีกับการทำอาหารนี้
คืออะไรรับบาดเจ็บอะ
10 ปีต่อมาเอาประมาณว่าแบบเราโดนเชฟดูถูกหรือเปล่าถ้าคร่าวๆนะ
ทนไม่ไหวแล้วเจ้ากบเอามีดไปฟันเลยดีกว่าเว้ย
อ๋อ
เออ
นั่นแหละนะคงเหมือนเดิมนะเราต้องพิสูจน์ให้เชฟได้รู้ว่าเชฟพูดผิดนะเว้ย
เออ
เออ
คิดผิดนั่นแหละที่จะมาดูถูกพวกเราอะ
ใช่เลย
แล้วเราจะทำยังไงดีจะเกิด
เรามาเริ่มเลยโดยการหาวัตถุดิบตามนี้เลยนี่ขยะนี่ไม่ต้องไปแมคโครนะ
<laughs> เฮ้ย
ไอ้มันกินได้แล้วเนี่ยเจ้ากบ
เออนั่นดี
เราไม่ได้กินอยู่แล้วเราทำให้คนอื่นกินไว้พวกไหนไม่ต้องกลัว
โอ้แค่จรรยาบรรณเชฟก็ไม่มีแล้วอะพวกเราอะ
โอ้โห ลูกค้ากินนี่ท้องเสียแน่เลยนะเนี่ย
มาเรามาเริ่มได้เลยทุกคนครับเก็บตรงนี้ขยะพวกนายนี่เก็บแบบนี้ไว้แล้วก็มาสร้างร้านอาหารได้ตรงนี้เลยนะใช้ถังขยะหนึ่งนะครับตรงนี้เลยนี่ไง
โอ้
โอ้โห
นี่ก็เป็นสถานที่เราจะเปิดร้านอาหารกันนะทุกคนครับประมาณนี้และตอนนี้ต้องใช้2ขยะนะพวกนายไปเก็บก่อนอีกอันหนึ่งอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้ย พยายามเข้านะเจ้ากบพวกฉันรอกินอาหารอยู่
โอ้
จะเป็นยังไงเนี่ย
นี่พวกนายตอนนี้เรามีลูกค้าหนึ่งคนเดินมารอกินอาหารแล้ว
เฮ้ยนี่คือลูกค้าแมวจอนี่นะ
คือหลงผิดหรือว่าอะไรมาวะเนี่ยถามจริงวิธีก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบให้เราเอาขยะมาใส่ตรงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บขยะแป๊บหนึ่งวัตถุดิบนะคะไม่ต้องไปโลตัสไม่ต้องไปแมคโครแค่อยู่หน้าร้านนี่ก็เจอแล้ววัตถุดิบ
ไอ้ที่สำคัญวัตถุดิบฟรีซะด้วย
เยอะเลยเนี่ย
กำไรสูงแน่นอนนะไม่ต้องลงทุนนะแค่ลงเลงนะคะผอมนี่มาลองทดสอบดูซิว่าถ้าเกิดว่าโดนรถชนตายไหม
เฮ้ยสวดมนต์ให้ฉันด้วยนะเว้ย
อิติปิโสโอ้ย
ไอ้
อ๋อดือ
ไอ้
แค่ลื่นล้มเฉยๆอะเจ้ากบไม่เจ็บเท่าไหร่นะเนี่ย
ใช่ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหไหนต้องลองพิสูจน์ดู
อ๋ออ๋อมันย่านาย
แม่
เจ๊
เลยโอ้ย
ยาฉันนี่ก็ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาเยอะแล้วเรามาทำต่อได้เลยนะนี่เอาขยะมาใส่ตรงนี้นะครับทุกคนเติมแบบนี้เลยแล้วก็มาประกอบอาหารตรงนี้ได้นี่ไงกำลังทำอาหารอยู่
อยากเห็นจริงๆเลยอะว่าอาหารจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นพิซซ่าได้ไง
ชอบมาชักเก่งกว่าเชฟกอร์ดอนแรมซี่อย่างแน่นอนมาแบบนี้
โอ้โหเชฟกอร์ดอนยังทำไม่ได้เลยนะเนี่ยเจ้ากบ
มาเสิร์ฟน้องแมวน้อยได้เลยโอ้โหนี่ไม่รู้แน่นอนเป็นจากขยะนะครับทุกคน นี่ไง
โอ้โหได้เงินแล้วอ่ะ
เออได้เงินโหดูแล้วมีลูกค้ามาอ้าว
เจ้
อ้าวสวัสดีจะเกิบ
เจ้ากบนายก็มากินเศษขยะเหมือนกันงั้นเหรอเนี่ย
เออนายชอบขยะอ๋อ
โอ้ไม่แน่บรรพบุรุษฉันโอเคมาเริ่มทำเสิร์ฟได้เลยรอบนี้เป็นเมนูอะไรดูสิ
ขอเมนูเฟี้ยวๆเลยนะเว้ย
โอ้โหดูทุกคน
เออ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะมองไม่ออกนะเป็นไฟๆเลยก็ไม่รู้
เสิร์ฟเลย
เอนี่
อันนี้คือแตงโมอ่ะ
เออเอาขยะมาทำเป็นแตงโมโคตรเทพเลยโอ้นี่ไงพวกนายตรงนี้เว้ยมีคำเชิญแรมซี่ก็คือเหมือนเชิญเชฟกอร์ดอนแรมซี่มา1
อ๋อ
ล้านบาทนะนี่น่าจะเป็นจุดจบหรือเปล่าเนี่ยที่เราต้องซื้อ
โอ้
เออ1 ล้านบาทเนี่ยอาจจะดูไม่แพงนะแต่ว่าเก็บตังค์โคตรยากเลยเจ้ากบ
เออนานมากแน่ๆ
เพราะว่าตังรอบหนึ่งนี่ได้แบบ 0.0 นั่น0นี่ไงอะไรครับมาทำเมนูนี้ดูซิสองคนนี้กินพิซซ่างั้นเหนือเอาไปกินเลยนี
โอ้
่
ยสองคนนี้นี่โรแมนติกจริงๆเลยอะเนี่ยมาเดทในร้านอาหารนี้
ใช่เฮ้ยเอเลี่ยนพาผู้ชายเข้าร้านเลย
โอ้ยนี่คือแฟนนายหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเพื่อนฉันแน่ๆ
เอเลี่ยนมากินแบบนี้ไม่ต้องทำนะหยิบหินมาให้เอเลี่ยนกินเลย
โอ้ย เฮ้ยทำให้ฉันหน่อยเถอะขอผัดไทยนะจะเกือบ
ดูซิจะมาเป็นอาหารอะไรอาหารแบบสุ่มโอ้โหนี่มาเป็นลูก
โอ้
โอ้ย
ยมาเป็นลูกเลย
อ้าว
เฮ้ย
เอาเฮ้ยอ้าวไม่ให้เงินด้วย
ว่าอะไรมาเกี้ยคุณเพื่อนถูกจับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจ้ากบหรือว่าเขาจะมีอาหารที่ชอบกับไม่ชอบอ่ะ
เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยเสิร์ฟเลยอาจจะต้องรีบเสิร์ฟหรือเปล่านะเนี่ยได้กินเร็วโหกินเร็วมากทำไว้ก่อนได้ไหมแบบไม่ต้องรอสั่งไง
โอ้ไวมาก โอ้เป็นเค้กเฉย
โอ้ย อุ้ยโคตรน่ากินเลยเจ้ากบแบ่งให้ฉันสักชิ้นหนึ่งสิ
อ่ะให้นายเลียได้เลยลองเลียเลยดิ
งาม
อ่ะเลียเสร็จเสิร์ฟต่อเลยนะฮะกินไหม
เนี่ย
โอ้กินต่อจากฉลามอ่ะ
เกมในนี้นะครับแน่นอนเราต้องเปิดร้านค้าดูนะดูซิว่ามีของอะไรให้เติมบ้างนะครับเพื่อทำให้เราเทพเร็วขึ้นอ๋อนี่ไงเติมคูณ2เลยแล้วกันนะ1 ชั่วโมงเลยนะพวกนาย
โอ้
โอ้โห โอ้ยมีเติมหุ่นยนต์แรมซี่ด้วยอ่ะ
หุ่นยนต์แรมซี่399โลสแบกทำให้คนงานของคุณมีประโยชน์ต่อคุณภาพอ๋อนี่ต้องมีคนงานก่อนแล้วค่อยซื้อนะ
อ๋อ
โอ้ยมีเก็บอันนี้น่าสนใจที่สุดคือเก็บขยะอัตโนมัติด้วยพวกนาย
เออจะได้ทำอาหารรัวๆ
เฮ้ย
เออนี่ไงเอาเลย
อุ้ย งี้นายก็ไม่มีอะไรทำยิ่งขึ้นนะดิเจ้ากบ
เออไม่เป็นไร
เออนายก็ว่างอะดี
เป้าหมายคือให้จบเร็วๆคลิปเนี้ย
โอ้ยโกรธแล้วโมโหแล้วลูกค้าโมโหแล้ว
รอแป๊บนึงนะครับกำลังทำนะครับผมโอเคมาเสิร์ฟแอปเปิลเนี่ย
โอ้ย
อ๋อจริงแล้วอะ
เจ้ากบถูกตบอีกแล้ว
ในตอนนี้มีให้เราซื้อเพื่อนชาวทุกคนซื้อเลยอ๋อเหมือนมีเชฟส่วนตัวขึ้นมานะครับโอ้โหน้องสาวคนนี้เองแล้วเสิร์ฟเลยนี่กินไปชีส
โอ้ โอ้ฉลามกินชีส
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่คือต้นไม้น่ารักทุกคนใช้5คนในการซื้อตอนนี้เรามีโอ้7คนแล้วนะครับลองซื้อดูดีต้นไม้น่ารัก
อะ
เจ๊
อะ โอ้โหต้นไม้เหี่ยวอะ
นี่มันคือน่ารักตรงไหนครับเนี่ยอันนี้คืออาหารดีกว่าแล้วเนี่ยอัปเกรดเลยแบบนี้อัปเกรดให้มันเสถียรกันนะครับ ประมาณนี้แล้วทุกคนครับตอนนี้เรามีเงิน1 บาทแล้วนะเราจะมาซื้ออันนี้ตอนที่2นะทุกคนจะได้มีลูกค้าเยอะๆกันนะซื้อเลย
โอ้ซื้อเลยซื้อเลย
เฮ้ยโอ้ยลังกระดาษนี่แข็งแรงมากเลยนะเนี่ยนั่งอะไรแบบไม่ยุบเลยอ่ะเจ้ากบ
ใช่ขนาดรับน้ำหนักฉลามมันรับได้เลยไง
เฮ้ยฉันทำได้ด้วยเจ้ากบ
ไอ้จริงเหรอ
เฮ้ยดูดิ
นี่ไง
อ๋อแล้วนายก็เสิร์ฟได้ใช่ไหมไง
<laughs> มีงานทำแล้วโว้
เออจะได้มีอะไรทำแล้ว
ย
เนี่ยทุกคนครับผมเติมมานี่นะเก็บถังขยะอัตโนมัติเนี่ยรู้สึกว่าเราก็ต้องมาเก็บตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย
จะกบเร็วๆหน่อยขยะหมดแล้ว
นี่ไงมันต้องเก็บมาเติมอยู่ดีอ่ะมันช่วยได้จริงไหมวะที่ซื้อมานี่เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับผมอีกโต๊ะหนึ่งนี่โต๊ะที่3เลยนะโอเคซื้อโต๊ะ4นะครับอาศัยขยะเดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้ละกันนะอาหารดีขึ้น นี่ราคาน่าจะแพงขึ้นนะแล้วก็เอาเป็นคนทำงานได้เร็วขึ้นด้วยนะครับอันนี้ด้วยแล้วก็อันสุดท้ายเป็นอันนี้ละกันทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมสามารถซื้อนี้ได้แล้วทุกคนครับจ้างเพื่อนอีกคนหนึ่งโอเคจ้างมาเลยแบบนี้
โอ้พวกฉันตกงานแล้ว
โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้ผู้หญิงเขาล้ม
เป็นไรไหมครับ
หุ่นยนต์แรมซี่ไหม
ฉันว่าอยากจากได้นะเจ้ากบ
นี่ไงซื้อเลยทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้เรามีพนักงานทำอาหารแล้วนะซื้อเลยหุ่นยนต์แรมซี่
เออ อยู่ไหนเนี่ย
คุณแรมซี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลแรมซี่ robot อยู่ที่ไหน
เออมายังเนี่ย
ไม่เห็นเลยนะหรือเป็นแค่ status เฉยๆในลองอ่านดูทีซิทำให้คนงานของคุณมีประโยชน์ต่ออาหารคุณภาพสูงในร้านคูณ2เงิน
น่าจะคูณเงินนะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ทุกคนครับคนงานได้เร็วขึ้นนะครับผมคนงานของคุณจะทำงานได้เร็วขึ้นถ้าคุณซื้อสิ่งนี้โอเคมาซื้อเลยละกันนะอันเนี้ยซื้อเลย
เฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนเกมเนี่ยขายของปลอมเลยอ่ะเจ้ากบ
นี่ไงทุกคนครับมีคนงานเราทำงานเร็วขึ้นจริงนะมีคูณ2บูธขึ้นมาเว้ยโอ้โหดีแต่ในระหว่างนี้มาเกมนี้ละกันทำให้อาหารเราน่าจะแพงขึ้นโอเคซื้ออันนี้เลยเยอะๆนะครับทุกคนครับอาหารจะได้แพงๆนะครับผมแบบนี้ไอ้พวกนายฉันเพิ่งสังเกตนะคูณ2ที่เราซื้อตอนแรกเราซื้อ1ชั่วโมงทำไมมันเขียนว่า forever มาตลอดไปว่ะ
โอ้ย
ตอนนี้ทุกคนผมมีเงิน15แล้วนะครับจะมาซื้อตรงนี้เลยขยายนี่เลยนะครับโอเคมาซื้อเลยแบบนี้โอ้โหดูส
โอิ
เย้้ขยายแล้วโว้ย
เออกว้างกว่าเดิมเยอะเลย
โหดูพัฒนาการโต๊ะก็พัฒนาการขึ้นด้วยว่ะ
โอ้เก้าอี้เกมมิ่ง
เออ
อัปเกรดมาคนละส่วนกันเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองดูส่วนนี้สิโอ้ยเหมือนจะเป็นคนละส่วนกันนะเว้ย
เอา
โอ้ย โอ้ยแต่ที่นี่แพงมากเลยนะเจ้ากบตั้ง 0.56 แน่
อาหารโซนนี้น่าจะแพงขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นโซนที่เริ่มดูดีขึ้นแบบเริ่มคนมีกระตังมากินตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาซื้ออันนี้นะคะเป็นโต๊ะอีกอันหนึ่งนะโอเค2โต๊ะมาซื้อโต๊ะตรงนี้ด้วยทุกคนครับเน้นลูกค้าเยอะๆไปก่อนนะครับนี่ประมาณนี้
เออ
อัปเกรดตรงนี้เลยร้านที่2ให้อาหารมันแบบราคาแพงขึ้นนะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเรามาซื้อเพื่อนเช่าตรงนี้ทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อโต๊ะอีกอันหนึ่งเรียบร้อยตรงนี้มี4โต๊ะแล้วรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนโอ้โหฝาแฝดฉลามมากินข้าวด้วยกันมาทุกคนดูดีใครอ้วนกว่าทุกคนดูดี
โอ้ยขอร่วมโต๊ะด้วยเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าวหนีไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาซื้อนี้ด้วยอีกอันหนึ่งเพื่อนเช่าทุกคนโอเคซื้อเลยเรียบร้อยเหลือเงินอยู่17นะทุกคนครับเดี๋ยวมาอัปเกรดอันเก่าตรงนี้นะให้มันเต็มให้หมดเลยทุกคนแบบนี้ โอเคระดับสูงสุดให้หมดเลยนะครับราคามันไม่แพงเท่าไหร่ตรงนี้เรียบร้อยครบหมดแล้ว
เยี่ยมไปเลยเจ้ากบส่วนพวกฉันก็ว่างงานเหมือนเดิม
เออไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว
พวกนายลองไปเต้นหน้าร้านนี้เรียกคนนี้
เร่เข้ามาลูกค้าทุกคนที่นี่มีโคโยตี้ด้วยนะ
เออที่นี่น้ำฟรีนะครับผมแต่ข้าวไม่ฟรีเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อาหารอร่อยคุณภาพสูงจากขยะรีไซเคิล
กินเข้าไประวังติดคอด้วย
กลืนลงไประวังท้องเสีย
แต่ถ้ากลืนไม่ได้ก็คายออกมา
อันนี้เรียกคนมากินหรือไล่คนออกไปครับเนี่ย
อาหารดีต่อสุขภาพกินและหายท้องผูกเลย
เชิญชวนนะ เพราะไม่มีท้องให้ผูแล้วอะไร
อะไร
โอ้ยท้องเสียต่างหากเอเลี่ยน
อะไรเนี่ย อ้าว
ฉันเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเชฟฉลามร้านนายโคตรเยอะเลยอ่ะเจ้ากบ
ฝีมือจะเค็มไหมเนี่ย
นั่นดี
โอ้โห
ตอนนี้ทุกคนเรามีครบ300คนแล้วนะสามารถซื้อตรงนี้ได้เสาเข็มตกแต่งมาดูซิว่าจะตกแต่งให้ร้านเราสวยแค่ไหนนะคะมาดูกันเลย
เอาเลย ตกแต่งเสาเข็ม
โอ้โห
นี่เสาเข็มตรงไหนเนี่ย
บ้านผมไม่เรียกตกแต่งบ้านผมเรียกขยะนะครับเนี่ยมาอัปเกรดร้านที่2กันนะทุกคนครับนี่เลยอาหารต่อจานโอ้โห1 บาทเรียบร้อยพวกนายระดับสูงสุด
ว้าว
เย้
แล้วก็อัปเกรดความเร็วคนงานด้วยนะครับตรงนี้เยอะๆเลยเพราะว่าเรามีเงินเยอะมากตอนนี้อัปเกรดให้มันสุดๆไปเลยนะครับนี่สูงสุดแล้วอีกอันหนึ่ง
โอ้ไวมากเลย
โอ้ย
โอเค
อุ้ยทำอาหารแค่3 วิเองเจ้ากบ
แจกไปเลย
เลิกบ่นได้แล้วนะลูกค้า
โอ้ดูแตงโมนี่หาซื้อตลาดก็ได้มั้งไม่ต้องมาที่นี่เอาล่ะมาขยายกันเลยทุกคนครับนี่ตามนี้เลยนะซื้อเลยโอ้โหดูพวกนาย
โอ้
เออ อุ้ยพื้นจะอยู่ในห้องน้ำแน่
อย่าพูดอย่างนั้นโอเคซื้อเลยแบบนี้ อัปเกรดนี้ได้อยู่นะคะว่าอาหารเริ่มต้นแบบมาถึง1 บาทเลยไปตรงนี้
โห
โอ้ย โอ้ยสุดยอดไปเลย
ราคาแพงมาก
เดี๋ยวมาซื้อโต๊ะอีกอันหนึ่งตรงนี้เลย2โต๊ะแบบนี้ใส่ถังขยะตรงนี้ไปและตอนนี้ผมก็สามารถซื้อนี้ได้แล้วนะคะโปสเตอร์สุดน่ารักนะทุกคนมาซื้อกันเลย500คนซื้อดูสิอ๋อหอยนี่ไง
โอ้ย
โอ้โหรวมหลับโปสเตอร์สุดน่ารัก
โปสเตอร์ถังขยะ
ใครมองถังขยะว่าน่ารักไหมวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาซื้อโต๊ะตรงนี้อีกอันหนึ่งทุกคนครับซื้อไปเลยนะคะผมแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อตรงนี้ด้วยเพื่อนเช่าคิดซื้อเลยคือพอดีว่าผมออกเข้าเกมใหม่ทุกคนครับแล้วนี่โผล่มานะอย่าบอกนะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเติมมันบั๊กมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นแน่ตรงนี้มีคนเก็บขยะให้เรานะแล้วเขาก็เติมขยะอัตโนมัติให้เราด้วยเว้ย
ว้าว
แล้วนายจะมายืนบังฉันทำไมในเอเลี่ยน
ขอโทษขอโทษหัวโตไปหน่อย
โอ้แสดงว่าก่อนหน้านี้ทุกคนครับเหมือนว่าเราจะบั๊กแล้วก็ที่เติมไปมันไม่แสดงผลให้เราไง
<laughs>
ผมก็นั่งเก็บขยะแล้วผมก็มานั่งเก็บเติมเองเติมเองแบบนี้ไปเรื่อยๆจนโคตรเหนื่อยเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้ยรู้สึกว่าการกระทำของนายเสียเวลามากเลยนะเนี่ยเจ้ากบ
ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมแบบไม่มีเชฟกอร์ดอนหุ่นยนต์หรือว่ามีไอ้คนเก็บขยะอะไรเลยโอ้โหทุกคนดูสิครับตอนนี้คือเรามีเงิน1 ล้านแล้วนะหลังจากไปปั๊มมานะทุกคน
<laughs> โคตรรวยเลยเจ้ากบ
เรามาเดินดูก่อนเลยนี่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะมันจะเหมือนเป็นชนชั้นเว้ยนี่คือคนจนนะนี่คือคนฐานะปานกลางและอันสุดท้ายที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นแบบคนรวยๆไงดูดี
ว้าว
ฉันยังไม่ได้ซื้ออันนี้นะเป็นไอ้ 9,000 คนติดตามนะเว้ย
รออีกนิดเจ้ากบตอนนี้นายมี 8,900 แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเชิญกอร์ดอนแรมซี่มากินอาหารร้านเรามาดูซิว่าคุณกอร์ดอนน่าจะชอบหรือเปล่าหลังจากที่เขาด่าเราว่าแซนด์วิชเง่อๆเนี่ย
คุณกอร์ดอนต้องเปลี่ยนความคิดแน่นอนเลยเว้ย
เออ
ถ้าเราทำไม่อร่อยจริงลูกค้าไม่เยอะขนาดนี้เราดูดีทุกคนโคตรเยอะนะครับเนี่ยโต๊ะโล่งมากเลย
จะ9,000แล้วจะเกือบ
มาพวกนายนี่9,000แล้วดูซิว่าคืออะไร อ๋อ
โอ้
โอ้
หอย
ย
ชั้นหนังสือ
แค่เนี้ยนะ
ไม่แค่นี้เลยนะครับมาเชิญคุณแรมซี่ได้เลยเชิญมานะครับมาเลยทุกคนนี่ไงตอนนี้คือคุณแรมซี่มาแล้ว แล้วเราก็เหมือนเอาแฮมเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟให้กับเขานี่ลุ้นลุ้น ดูซิโอ้โหดูพวกนายเดินพล่านกันเลยคุณกอร์ดอนกินไปเป็นการกินแบบตัดแปะนะครับไหนดูซิรสชาติเป็นไงคุณกอร์ดอนครับอร่อยไหมครับ ทำไมเงียบแบบนั้นล่ะครับไม่พูดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคุณแซนด์วิชโง่ไอ้ใครยังด่าแล้วโง่มันเด้
คุณกอร์ดอนยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันจะวิ่งชนเจ้ากบ
เอออยู่ไหนเนี่ย
นี่แน่
ฝันต่อไปเรื่อยๆอาหารรสนี้เหมือนขยะก็ทำจากขยะไงครับ อ้าวกอร์ดอนไม่ประทับใจว่ะ
อ้าว
ไอ้จบแค่นี้เองเหรอเจ้ากบ
เออ
โอ้นี่คือจุดจบแล้วได้มี5ทางเหรอเนี่ยดูดีเอาไปว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนครับลาไปกับร้านอาหาร4ดาวกับคุณกอร์ดอนไม่ประทับใจนะครับ
แค้นคุณกอร์ดอนจริงๆเลย
เออยังมาคอมเมนต์อีกว่าอาหารของเราเป็นขยะ
ก็ทำจากขยะไงครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
เฮ้ยมันมีจบแบบติดคุกด้วยอ๋อ
นี่ไงมาดูสิมีแบบ5แบบนะอันแรกได้เป็นร้านจริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะในอะไรตามเนี่ยแหละ
โอ้ยดูแบบสุดท้ายสิน่าจะเป็นกอร์ดอนแรมซี่ love นะเจ้ากบ
แต่จะไปฉากจบอื่นยังไงวะเนี่ยเล่นอีกรอบอ่ะแล้วมันมีรีตรงนี้แล้วนะพวกนาย
โอ้มีลีด้วยอ๋อ
อาจจะต้องเล่นหลายรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย